สวัสดีครับ ก็พบกับพระกรุอีกสักองค์นะครับ เป็นพระร่วงกรุม่วงค่อมนะครับ ก็เนื้อหาเก่าแล้วครับ สนิมแดงเต็มองค์นะครับ ดูในมือถืออาจจะไม่ ไม่ค่อยชัดเสียดายว่าไม่ได้ไม่ได้เข้าแสงนะครับ ให้ลองขยายดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหน้าครับ ตามซอกแขน ตามไหล่เงี้ยครับ ตามหน้าครับ ก็เอ่อตามฐานนี่ สนิมแดงขึ้นเต็มแล้วครับ ให้ลงกล้องดูนะครับ อืม ตรงนี้ถ้าได้ลงกล้องนี่ก็จะส่องมันมากนะครับ รับประกันความเก่าได้อายุแล้วครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สู่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง แปด แปด ห้า แปด ครับผม ถ้าสนใจก็ ติดต่อขอดูจริงได้ทุกองค์เลยครับ พระที่ลงไปเนี่ยก็คือยังยังอยู่กับผมนะครับ ครับก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม